มโอเคนะครับทุกคนวันนี้เราจะมาสอนเล่น เป็น อะไร สอนเล่นเป็น อะไรดีสอนเล่นเป็น วันนี้ผมจะมาสอนเล่นเป็นผู้เฝ้าราตรีแบบเนียนๆนะครับผม ผู้เฝ้าราตรีเนียน เบียนเทียนไฟโนโยโยมาสวัสดีทุกคนตอนนี้กำลังถ่ายคลิปอยู่นะ
มาเหรอ
ได้เวลาถ่ายคลิปแล้วสิ ได้เวลาถ่ายคลิปแล้วสิได้เวลาถ่ายคลิปแล้วสิ น่าจะเป็นคลิป EP แรกในการเล่น Super Sus นะครับผมไม่ได้แคส Super Sus ให้พวกคุณดูมั้ง วันนี้มันสอนเล่นเป็นผู้เฝ้านะฮะ skill ผู้เฝ้าก็วางหลุมได้แค่นั้นแหละ <laughs> เอาจริงไอ้ส้มมันเป็นแค่ อะไรนะ ไมเกรนจะแดกหัวกูแล้ว ไมเกรนจะแดกหัวกูแล้ว กดทำเพื่อ
คุณสีเขียวคุณมีบะคุณมีสีเงินรอบตัวได้ไง ผมสงสัยสีเขียวอะเพราะคุณมีสีน้ำเงินรอบตัวได้ไง
เขามี
ผมสามารถเห็นรอยเท้าใครก็ได้เพราะผมเห็นรอยเท้าสีเขียว เป็นเหมือนสีน้ำเงิน รอยเท้าเหมือนเป็นสีน้ำเงินเลยอะแต่สีน้ำเงินคนใช่ปะคนหัวสีแดงอะ
Hey, I'm sorry, I got business in the motherfucking area. แม่นีโม่ขยับไม่ได้นีโม่เลยเดินหาข้าวให้คุณแม่
ไม่เอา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 ดีโม ไม่เอาดีโม ไม่ ไม่ ไม่
คือ สีอะไรนะได้โล สีเขียวอ่ะ สีเขียวอ่ะเขาสีเงินรอบตัวเพราะว่าเขาได้โล่ไงคุณสงสัยอะไรก่อน ใครสงสัยผมมีชมพูเป็นตัวประกันเลยชมพูเห็นผมให้โล่สีเขียว แล้วคุณโหวตอย่างเงี้ยผมสงสัยคุณนะ
ชิบหายแล้วกู
อย่างเงี้ย
เราไม่มีข้อมูลจ้ะ เราต้องขอโทษด้วยเมื่อกี้เราทำ quest อยู่โอเค
มีค่ามูลค่อยกดคืออะไร
คือเราไม่รู้อะไรเลยนะเท่าที่รู้คือฆาตกรเปิดเพลง
ผมก็ไม่รู้อ่ะ แต่ที่รู้ คุณสีเขียวคุณเป็นอันนี้ใช่ปะคุณเป็นผู้อย่างรู้ใช่ปะคุณช่วยไปตรวจสีส้มหน่อยนะผมขอร้องนะตรวจสีส้มแล้วค่อยตรวจสีม่วงนะ
ผมไม่รู้ครับ ผมมี quest เยอะมากเลยอะเพราะฉะนั้นผมต้องรีบไปทำ quest ผมยังไม่อยากตาย ที่แรกผมใช้
เรายังรู้
บัตรแบ็คแจ็คแต่ว่า
เรายังรู้
จับได้ผมเลยแทน
คืออะไร
เว้ย
ตอนนี้เรากำลังทำคลิปสอนเล่นเป็นตัวละครสอนเล่นอาชีพอยู่นะแต่ไม่บอกแล้วกันว่าสอนเล่นอาชีพอะไร เรารู้แล้วเองคือนักสืบ ก็มันเป็นนักสืบอะแค่บอกว่ารอยเท้าก็รู้แล้วว่าเองเป็นนักสืบ อ่ะฮะแล้วสีเหลืองก็ให้โล่สีเขียวแล้ว ผมสงสัยสีส้มครับคุณสีเขียวช่วยไปตรวจ ช่วยไปตรวจสีส้มหน่อยครับ สีส้มผมสงสัยสีส้มผมสงสัยสีส้มผมสงสัยสีส้มช่วยไปตรวจให้หน่อย ตรวจให้หน่อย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  เยี่ยม ปึ้งปุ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 ้ง ไม่เกณฑ์จะกินหัวหนูแล้ว มาถึงแม่งตัด กูได้แลตัด มันมาทำ อะไร แอร์ฟอร์แลบ ดีโม วัดดีโม ดีโมจะหาข้าวกินให้แม่เอง โอ๊บกูโดน ปิดประตูห้องตัวเองเฉยเลย วางหลุมไปแล้วหนึ่งหลุม หลุมที่สองวางสิ ปัดโถปัดโถปัดโถทีถังพัตตะบัตตะปะ นบ โอ้แหลกแหลกแหลก เอ้า โดนขัง ดีนะกูโดนขังกับเพื่อนกู อ้าวกดทำไมอะใครกด
เมื่อกี้สีได้สงสัยสีส้มนะครับ ผู้อย่างรู้ได้ตรวจสีส้มแล้ว ผลตรวจออกมาว่าสีส้มเป็นตัวแฝง อ่ะสีส้มเป็นตัวแฝง โอเค สีส้มครับ
เมื่อกี้อะสีส้มมันฆ่าสีขาวปะ แล้วมันก็โดดท่อปึ๊บแล้วออกมาจากท่อที่ห้องกล้องชัดเจนในสีส้มผมมั่นใจ
เยี่ยม ใครสงสัยใครมั่ง ไม่รู้ สีน้ำเงินเป็นนักวางเพลิงจริงหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลย แต่ผมแปะมือให้แล้วนะ สีฟ้าอ่อนเป็นพยานให้ผมได้ว่าผมแปะมือแล้ว และผมเป็นคนดี ถ้าผมเป็นคนไม่ดีเนี่ย ผมอาจจะไม่แปะมือซะด้วยซ้ำ และอาจจะฆ่าสีฟ้าอ่อนไปแล้ว
ผมก็ว่าอยู่ว่าทำไมกดไปที่จอที่มีการที่ไม่น่าทำไมผมถึง กดเข้าไปดูจอของการเต้นหัวใจของแต่ละคนทำไมสีขาวถึง หยุดนิ่งเหมือนสีขาวตายไปแล้วอ่ะ โอ้โห ให้ตายเถอะ สีส้มคุณเป็นแค่ตัวแฝงธรรมดาหรือว่าผู้เฝ้าวาตีครับ เพราะว่ามันมี ตัวแฝงธรรมดากับผู้เฝ้าวาตี
ทุกคน ผมคุณสีฟ้า ผมมาอยู่ใกล้ๆห้องกล้องวงจรปิดตอนนั้น ที่ออกซิเจนตอน รอบเกือบก่อนจะเป็นรอบสองมาออกซิเจนอะนั่นแหละ ผมอะไอ้นี่อะไรอะผมอะเชื่อใจสีเหลืองให้สีขาวได้แต่สีขาวตายเลย ถ้าทำไม่ใช่อ่ะ ใครผมว่าสักคนนี่แหละที่ฆ่าสีขาวแล้วอยู่ข้างๆ
สลากกินแบ่งรัฐบาลวะเดี๋ยวเจอกัน EP หน้า นะฮะ เดี๋ยวเจอกัน EP หน้า